เดี๋ยว แล้วเราก็ซื้อบ้านมาทั้งหมด9บริจาค เราก็นำผู้ชายคนนี้มาทานอาหารได้เลย เพราะหลายปีก่อนคุณยายคนนี้ไม่มีตังค์เฮ้ย โอ้ไม่ได้มีตังค์แหละแกกินขนมปัง เฮ้ยขนมปังลำ ออกไปก่อนดีกว่าออกไป พอถึงออกไปแล้วเราก็ทำนี่ได้บริจาคนี้มาแล้ว ออกมาแล้วค่ะน้องๆก็ไปที่ไปรษณีย์กันต่อเราถึงไปรษณีย์แล้วเราไม่ซื้อก่อน แล้วเราก็จะไปหากล่องความรักนี่ทั้งหมดนี้น่ารักมากๆน้องๆเราอะชอบอันนี้กับอันนี้มากกว่าเลย ชอบอันนี้นะอุ้ยก็เอาอะ เอากลับบ้านไปเลย เอากลับบ้านมา ถามเราได้นี่ก็คือ เราก็เอาไปใส่ที่ในนี้ก็ มันจะมีกลุ่มให้เราเลือกอุ้ย ก็แบบน่ารักหน่อยเนาะ น่ารักมากๆเลยน้องๆใครชอบเล่นนะคะไปติดตาม กันในเล่นนะเมื่อฟรีเราก็ นี่ก็ออกมาประมาณนี้เนี่ย อุ้ยน่าเล่นเนาะ แล้วก็ก้าวไปที่ MM จอย
เคยแก้กันวะ
เราก็ซื้อบ้านหนึ่งหลังขอเปิดเน็ตก่อนเปิดแล้วแล้วก็ไปที่การซื้อเลย
เคย 17 27 นี่รถ
ได้ซื้อแล้วแต่เราก็ซื้อเนาะ
ขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวซื้อไหมอะเราจะแลราคาก่อนว่าแพงหรือไม่
เอ้ยไม่รู้นะ
การที่เราเล่นเราต้องจ่าย
เออใช้ปานาลาเรื่องดูเอออุ้มยาปานันนะ
เอ๊ะอุ้ยมีทั้งอุ้ยมีทั้งเกมเลย อันนี้เราซื้อบ้านไปแล้วเราซื้อไปแล้วนะ
จ่ายจ้ามเลย
มันขอให้เมืองฟรีด้วยอันนี้การบวชที่เรายังไม่ได้ซื้อเราขอซื้ออะไรไปอย่างบ้านของอันนี้ก็ได้ ซื้อหรือไม่ราคา
ลุงเหล่เจอมั่งลุงเหล่เจอมันนี่แหละแหงทีเดียว
โอ้ยกดผิด เราก็รหัสกดรหัส22ก็ไม่โอ๊ยไม่ได้ เดี๋ยวก่อได้ละ ทุกคนเราก็ซื้อเสร็จแล้วเราขอปิดเน็ตก่อน
นี่เจ๊
ปิดจัก
แต่ยังว่า
แต่เราก็ไม่ได้จน อันนี้เดี๋ยว
ลบ
เราก็ซื้อแล้วแต่ว่า
เต้นเต้น
ไม่ได้ซื้อขอทำเป็นหัวค่ำ ทุกคนเราตามเป็นหัวค่ำเฮ้ยทำไมสวยจัง อุ้ยไม่เห็นจะสวยเลยตรงนี้มันเป็นคนละค่ำใช่ไหมนาลาวีน่ะ ขอเปิดปิดก่อน เราก็ไปที่เมืองฟรี เมืองฟรีกันเลยอันนี้ก็เป็นตัวแสดงเอ้ย ค่ะไปก็ไปจัดบ้านใหม่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปก่อนนี่เรายังไม่ได้ทำบ้านทีขอทำโค นี่ก็คือประมาณนี้ที่เราเดี๋ยวสร้างบ้านก่อน เสร็จแล้วก็ตกแต่งมาใหม่แล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วก็กดสร้างไปเลยเดี๋ยวกดสร้างไปก่อน เสร็จแล้วไปหนึ่งโสดเดี๋ยวกดเสร็จแล้วสองโสดเดี๋ยวก็ไปตรง
เนี่ยไปตกไปตกคูณไปตก
ไป อีกหนึ่งโสด เสร็จแล้วหนึ่งโสด สามโสดละไอ้นี้ก็ ตีมีอะไรนี่ก็คือมีแจ็คเก็ตไก่ แล้วก็ห้องนี้มั่งโอเคเดี๋ยวทุกคนไป ที่โสดเสร็จแล้วหมดเลยบ้านฟรีของเราแต่เราไม่อยากซื้อบ้านนะ อุ้ยน้องๆเดี๋ยวเอาคนไปก่อน แล้วเราก็ต้องเลี้ยวน่ารักของน้องผีมา ขอบคุณป้าคุณลุงอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคนเดียว ว้าวน่ารักจริงๆเลย อุ้ยน่ารักมากมอยากติดบ้านจัง อุ้ยเอ้ยมีขนมด้วยเนี่ย ขอบคุณนะ ขนมนะวัชนี มีขนมมะพร้าวด้วย กินแล้วอร่อยคือแบบว่าขออร่อยมาก แค่นี้ก่อนนะค่ะบ๊ายบายรู้จักไหม จะขอเข้าไปในบ้านเบอร์ ข้าไปก่อนทั้งของหน้ามานานมาก ขอไปก่อน